โอเคโอเค ถึงที่พักแล้วครับ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วครับลำตะคองครับผม จอดพักรถพักคนครับ ไปเบิ่ง บรรยากาศ เขื่อนนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับก่อสร้างหม่องพักรถยังบ่แล้วดีนะครับ มันก็เลยบ่งามปานใด แต่ว่าแล้วๆล่ะผมว่ามันน่าสิเป็น ที่รถบรรทุกที่เพิ่นมาจอดพักจอดนอนกันนะครับนะจอดพักรถพักคนนะครับ หม่องนี้นะครับหม่องนี้ล่ะสิเป็นหม่อง ธุรกิจการค้าขายสิเกิดขึ้นนี่พี่น้องครับเบิ่งรถ อันนี้คือเขื่อนลำตะคองนะครับ ผู้ใดบ่เคยลงมาเขื่อนพี่น้อง ผมสิพาไปเบิ่ง จอดพักรถพักคนครับผมจอดเอาวิวสวยๆมาฝากพี่น้องกัน อันนี้เป็นทางลงมานะครับเนี่ยทางลงมาอันทางขึ้นไป อันนี้น่าจะเขาจะเอาเรือมาลงนะครับ ตรงนี้นะผมว่านะ เอาเรือมาลงหาปลานะครับ โอ้ย่างลงมาไกลอยู่เนี่ยพี่น้องว่าบ่ไกลก็ได้ ไกลอยู่เด้อไกลอยู่ไกลอยู่ <laughs> โอ้ยงามพี่น้องงาม โอ้ย ถ้าผู้ใดเลี้ยงงัวมาเอาหญ้านะครับเด้อ ผมซี้เป้าให้แล้วหญ้างามตะไดครับเนี่ยหญ้าครับหญ้า ให้งัวนะครับเนาะมาเกี่ยวออกเลยบ่ต้องใส่เครื่องตัดก็ได้เกี่ยวออกครับนี่ โอ้พี่น้องเบิ่งดอกสโหนใหญ่ ดอกสโหนใหญ่ครับดอกสโหนใหญ่เห็นไหมครับ โอ้โหดู บรรยากาศแน่นอนครับ อันนี้เขื่อนลำตะคองนะครับเขื่อนลำตะคอง อ้าวสุดแล้วไปไงล่ะเนี่ย โอ้ยังไปได้อยู่ไปได้ดูต้นดอกสโนครับเยอะแยะเลยหญ้าก็สวยครับหญ้าสวยมากเลย ทั้งหนูทั้งอะไรผมว่าเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย อันนี้ครับที่เขามาดำน้ำยิงปลากันนะ บรรยากาศได้ครับได้เลยละได้เลย ประเทศไทยเรายังมีที่เที่ยวอีกมากมายครับ ที่พวกเรายังไม่รู้กันนะครับ อันนี้บรรยากาศเขื่อนลำตะคองนะพี่น้องเนอะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตั้งแต่สมัย ตั้งแต่ผมเป็นเด็กรถทัวร์ใหม่ๆนะครับตั้งแต่อยู่กรุงเทพครับพาเด็กนักเรียนมาเข้าค่ายตรงนี้ครับ ฝั่งนู้นนะครับมันจะมีค่ายลูกเสืออยู่ อันนี้เขาน่าจะมาหาปลานะครับมายกยอไม่ใช่ยกยอเนาะ อัน เส้นขาวๆน่ะคือทางด่วนนะพี่น้องเด้อมอเตอร์เวย์นะครับเด้อมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์ครับ เนี่ยเส้นเดียวกันเนี่ยแหละครับเส้นเดียวกันกับตัวนี้ครับผม ได้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศได้อยู่นะผมว่า โอ้อันนี้เขามานั่งตกปลากันครับ สวยงามครับสวยงาม เป็นอะไรที่เราจอดพักรถจอดพักรถจอดพักยางจอดพักคนนะครับ แล้วมันได้ครับได้วิวได้บรรยากาศได้มีความสุขด้วยครับ เขื่อนลำตะคอง สวยงามครับสวยงาม หาปลาป่ะลูกพี่
เปล่าครับมาอาบน้ำ
อ๋อ อันมาเฮ็ดอันนี้บ่
ตลาครับ
อ๋อ
นี่จะกลับป่าแล้ว
อืมครับ เพิ่นลงมาอาบน้ำครับโอ้น้ำมันก็ใสดีเนาะ น้ำใสดีบ่ดำน้ำยิ่งปลานะครับ <laughs> เป็นว่างเลยลึกพร้อมนะผมว่าเนี่ย โอเคครับเอาพี่น้องไปขึ้นไปครับเพิ่นมาอาบน้ำกันแล้ว <laughs>
มาจากไหนครับเนี่ย
โอ้ยจอดไปเอาเหล็กคอยไปลงไอ้พุทธไทยสงฆ์ครับจอดพักรถครับ
มาจากไหนมาเอามารับจากระยองวะ
มาจากนู่นนะมาบางบ่อนู่นนะ
อ๋อ
ครับบางนาครับ สวยงามพี่น้องสวยงาม ทางขึ้นไปครับโอ้ดูดอกสโหนครับดอกสโหนใหญ่มากเลย ดูต้นดอกสโหนครับสโหนยักษ์นะพี่น้องเนาะสโหนยักษ์สโหนยักษ์ครับ ดูด้วยผมจะเอาดอกมาให้ดูครับ อุ้ยอะไรนี่ หมอเกี่ยวกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ส่วนเพิ่นเนาะ ดูดอกสโหนยักษ์ครับ เบอร์เริ่มเลย ป้าดโถ ไปพี่น้องไป ขึ้นไปหารถเราครับ ปลาก็เยอะหนูก็เยอะนะผมว่าในหนูนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับเนี่ย พม่าเรียกจั่วจั่วนะหนูพม่าเรียกจั่วจั่วจั่ว ภาษาพม่านะครับเรียกจั่วจั่ว จั่วจั่วนี่คือหนู อันนี้ลอยลงมาอยู่ครับลอยลงมาแสดงว่าเขามาหาปลากันนะครับหาปลาอะไรเนี่ย ต่อไปฝั่งนู้นก็เจริญแล้วครับนู่นนะ เขาทำอะไรทำฝั่งนู้นนะครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวผมจะซูมตรงนี้ นะครับฟังส่วนทางผลเนาะเขากำลัง ก่อสร้างกันอยู่นะครับ อีกสักหน่อยก็น่าจะมีรีสอร์ทฝั่งนู้นนะผมว่านะ ไปขึ้นไปหารถครับ พามาชมบรรยากาศเขื่อนลำตะคองครับพี่น้อง หญ้าก็สีสวยเนาะหญ้าเขียวเลย ฝากถึงป๋าอย่างนะครับที่เพิ่นอันพ่อใหญ่เดง่วงงามบ่ครับเบิ่งเด้อป๋าเด้อ ถ้าพ่อเบิ่งนะครับเบิ่งหญ้าเบิ่งหญ้างามตานายเลยมาเอาหญ้าหน่อยเด้อ ช่อง YouTube เพิ่นนะครับอันชื่อหยังก็คือง่วงงามง่วงงามนี่แหละผมจำบ่ได้นะครับ พ่อใหญ่เดง่วงงามเหรอครับฝากนะครับถ้าได้เบิ่งคลิปผมเด้อ มาเกี่ยวเอาหญ้าไปง่วงนะครับหญ้างามตานายเลย โอ้ดอกสโหนก็งามพี่น้องเอ้ยสวยมากเลยดอกสโหนครับดอกใหญ่มากเลย โอ้โห นี่แต่ป่าดอกสโหนครับแต่ดูดอกใหญ่มากใหญ่มากเลยครับ สุดยอดบรรยากาศครับผม